ก็ฟังนะครับ ชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอน นะครับกับบรรดา พี่น้องทั้งหลายและแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วม นะครับในการที่จะ ดุอาในการเปิดโรงเรียนฮาฟิซที่มัสยิดลมไฟ นะครับ จริงๆแล้ว ผมมั่นใจว่าหลายๆคน ก่อนหน้านี้ได้มาดู นะครับไม่ได้ก็ดีนะครับทางประธานนะครับศึกษาและจังหวัด นะครับในการที่เราก่อสร้าง จาก2 ปีที่แล้ว นะครับเรามีมติคณะกรรมการในการก่อสร้างอาคารเรียน เพื่อจะเป็น สถานที่ท่องจำอัลกุรอานของนักเรียน นะครับแต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงความเป็นมาในการสร้างโรงเรียนฮาฟิซนะครับผมอยากจะเล่าถึง เรื่องของการศึกษาของมัสยิดของเราและช่วงก่อนโควิด 391 คน นะครับเกือบ400ในตอนนั้นพอหลังจากโควิดนะครับล่าสุดเมื่อวานสรุปยอดเด็กที่ลงทะเบียนเรียนและก็สมัครใหม่354 คน แล้วก็ อาคารแต่ได้เลยเพื่อต้องการที่จะ สร้างอาคารเรียนประดูอิฐเพิ่มขึ้นมานะครับขอให้ทุกคนช่วยดูอาด้วยตรงนั้นนะครับแล้วก็ หลักสูตรที่สองที่เราเปิดสอนอยู่นี่คือหลักสูตรของมักตับ นะครับเรามีการสอนมักตับ 6 โมงถึง 2 ทุ่มเกิดความสงสัยว่ามัสยิดลงไป เด็กอยู่ตรงไหน นะครับ เด็กอยู่ตรงไหนที่ของเทพของ วันนี้ผมมั่นใจว่าเราหลายคนคงจะเดินขึ้นไปได้ พื้นที่คำพูดได้เนี่ย ก็เราจะ อินชาอัลลอฮ์ถือว่าให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับให้สมบูรณ์ที่สุดและก็อีกโครงการหนึ่งสำหรับฮาฟิซเนี่ยเรามีเรา70 คน นะครับ โควต้าสูงสุดในการรับการเนี่ย70 คน แล้วก็อีกโครงการหนึ่งเราต้องการที่จะปูนักเรียนประถม ซึ่งเราได้คุยกับ
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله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  إلا الله.
ได้เลย